สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์เชษฐ์ศิลป์นะครับ วันนี้ก็ได้ศึกษาตัวเองที่ตามที่อาจารย์ให้ keyword ไว้ทั้ง สิบ keyword นะครับ โดย keyword แรกที่ถามว่าการประกันคุณภาพการศึกษาภายในหรือว่า internal quality assurance นะครับ หมายถึงอะไร ก็คือการประกันคือการประเมินผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถาบันการศึกษาภายในโดยวงจร พี ดี ซี เอ หรือว่า Plan Do Check Act นะครับ เป็นการปฏิบัติโดยบุคคลของสถาบันการศึกษาหรือโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถาบันการศึกษานั้นๆเองนะครับ ต่อไป External Quality Assurance หรือว่าการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกนะครับ หมายถึงการประเมินผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถาบันการศึกษาภายนอกโดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สพมนะครับ หรือว่าบุคคลหรือหน่วยงานภายนอกที่สำนักงานดังกล่าวรับรอง เพื่อเป็นการประกันคุณภาพเป็นการพัฒนาให้มีคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสถาบันนั้นๆนะครับ ต่อไปคือมาตรฐานหรือ standard นะครับ เป็นการทำให้ทำให้เป็นการตามข้อกำหนดนั้นๆนะครับ และมีจำนวนหรือปริมาณเป็นตามเกณฑ์หรือฐานที่ได้ใช้เปรียบเทียบ ซึ่งเกิดจากการวิจัยและพัฒนา แล้วกล่าวว่าเกณฑ์หรือฐานนั้นสามารถทำให้ผลผลิตที่พึงประสงค์มาตรฐานจึงมีเรื่องเครื่องมือในการวัด และเครื่องมือที่เป็นเชิงปริมาณหรือวัตถุประสงค์หรือว่า objective นะครับ ต่อไปนะครับ Self Study Report หรือว่า เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นเป็นรายงานที่แสดงถึงผลการดำเนินงานของหน่วยงานในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ พร้อมถึงพร้อมพร้อมทั้งวิเคราะห์ตนเองว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งที่ใดเพื่อปรับปรุงการปฏิบัติให้ดีขึ้นเองครับ โดยการโดยคาดหวังว่าถ้าทุกคนนะครับปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ผลก็ออกมาก็จะดีขึ้นครับ ดังนั้น เอส เอส อาร์ คือลายลักษณะอักษรที่แสดงถึงการปฏิบัติร่วมงานในระยะเวลาหนึ่งที่ถึงพร้อมทั้งความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปคือ Self Assessment Report นะครับ หรือ เอส เอ อาร์ ครับ เป็นการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ รวมทั้งมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนถูกจัดขึ้นเพื่อหรือว่าถูกจัดขึ้นเพื่อรายงานผลการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารบุคลากรภายในหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษานั้นนะครับ ที่ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ มีคุณลักษณะและคุณภาพตามลักษณะมาตรฐานคุณภาพการศึกษารอบประจำปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดและรับรองว่าประเมินคุณภาพภายนอกต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ พี ดี ซี เอ ย่อมาจาก Plan Do Check Act นะครับ หรือวางแผนปฏิบัติตรวจสอบปรับปรุงนะครับ พี ดี ซี เอ นะครับ เป็นเครื่องมือที่ได้ใช้เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยมีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาและทำให้เกิดการพัฒนา ปรับปรุงให้กระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง หรือว่า Community Improvement หรือว่า ไอ ซี นะครับ การและการทำวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นวงจรหรือว่า Cycle ทำแบบ พี ดี ซี เอ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการคุณภาพหรือ Quality Management หรือว่าตัวย่อคือ คิว เอ็ม นั่นเองครับ นั่นคือกระบวนการในการบ่งชี้การบริหารกิจกรรมต่างๆ บริหารกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินการเพื่อให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ด้านคุณภาพขององค์กรนะครับ ต่อไปก็คือหัวข้อสุดท้ายนะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือว่าองค์กรมหาชนนะครับ จากบทความนี้จากความหมายนะครับสำนักงานเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาทุกแห่งของประเทศไทยนะครับ ทั้งระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านอาชีวะและด้านอุดมศึกษานะครับ โดยมีประวัตินะครับก็คือสำนักงานนะครับรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือว่าองค์กรมหาองค์การมหาชนนะครับ จัดตั้งขึ้นตามเจตนาอารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในหมวดที่ หก ซึ่งกำหนดให้มีสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาเพื่อทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และทำการวิธีการการศึกษาเพื่อให้มีการตรวจสอบคุณภาพของคุณภาพสถานการศึกษาต่อไปนะครับ โดยสมมก็จะมีนี่นะครับตาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการศึกษาด้วยตัวเองของผม หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่ด้วย สวัสดีครับ